ดาวดวงน้อย ลอยอยู่ในท้องฟ้า ดาวตกลงมา อยู่ในท้องไข่ ดาวดวงน้อย กลายเป็นดวงตาสดใส อยู่ในดวงใจ ตั้งแต่นั้นมา อยู่ในดวงใจ เป็นหัวใจมหัศจรรย์
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Miracle Mind หัวใจมหัศจรรย์นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ และทำความเข้าใจกับบุคคลกลุ่มหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเด็กพิเศษ หรือผู้ที่มีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะ ในตอนที่แล้วนะคะ เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าเด็กๆกลุ่มนี้มีทั้งที่เป็นออทิสติกนะคะ สมาธิสั้น แอล ดี และการเรียนรู้ช้า เช่นดาวน์ซินโดรมนะคะ ซึ่งภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าได้รับการพัฒนาอย่างถูกต้องแล้วนะคะ พวกเขาสามารถเติบโตและใช้ชีวิตร่วมกับผู้คนอย่างปกติในสังคมได้ค่ะ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเด็กพิเศษบางคนนั้นที่ได้รับการพัฒนาอย่างถูกต้อง พวกเขาสามารถเติบโตไปเป็นคุณหมอ เป็นวิศวกร หรือแม้กระทั่งเป็นอัจฉริยะก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้ปกครองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะ ที่มีลูกเป็นเด็กพิเศษ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ หรือว่าถอดใจหมดกำลังใจไปก่อน เพราะปัญหาทุกอย่างล้วนมีทางแก้ไขค่ะ
ดาวดวงน้อย ลอยอยู่ในท้องฟ้า ดาวตกลงมา อยู่ในท้องไทย ดาวดวงน้อย กลายเป็นดวงตาสดใส อยู่ในดวงใจ ตั้งแต่นั้นมา
และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะได้มาทำความรู้จักกับภาวะหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเด็กพิเศษ นั่นก็คือออทิสติกนะคะ และวันนี้เราก็ได้ผู้เชี่ยวชาญที่เป็นคุณหมอจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ว่าออทิสติกนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร และมีวิธีการดูแลแก้ไขอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ ออทิสติกเนี่ยคืออะไรคะ
ออทิสติก เอ่อ บางทีเราก็จะเรียกโรคออทิสติกนะคะ
ค่ะ
บางทีก็จะได้ยินคำว่าภาวะออทิสติก
ค่ะ
บางทีก็เรียกว่ากลุ่มอาการออทิสติก ที่มันมีหลายชื่อก็เดี๋ยวจะเล่าให้คุณด้าฟังนะคะ
ค่ะ
ออทิสติกเนี่ยเป็นโรคที่เป็นความผิดปกติทางพัฒนาการ นะคะ ปกติความ เอ่อ พัฒนาการเนี่ยเราจะดูที่พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ เช่น เอ่อ กล้ามเนื้อต้นแขนต้นขา
อืม
เอ่อ นั่งคลานปีนป่ายกระโดด
ค่ะ
อันนี้นะคะ เราจะเรียกพัฒนาการของกล้ามเนื้อมัดใหญ่
ค่ะ
นะคะ พัฒนาการเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็ก อย่างเช่นเรื่องการติดกระดุม ผูกเชือกรองเท้า ใช้ดินสอจับตัดกระดาษอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก
ค่ะ
พัฒนาการเรื่องภาษานะคะ อย่างเช่นพัฒนาการมีคำพูดภาษาพูด หรือว่าความเข้าใจทางภาษา อีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านที่สำคัญคือเรื่องพัฒนาการทางสังคม ความผิดปกติอันที่สามของออทิสติกนะคะ ก็คือเขาจะมีความสนใจซ้ำๆ
อืม
มีพฤติกรรมซ้ำๆ พฤติกรรมนี้อาจจะออกมาเป็นการเคลื่อนไหวซ้ำๆนะคะ หรือการทำกิจวัตรประจำวันซ้ำๆ
ค่ะ
กินอาหารซ้ำๆ ทุกอย่างต้องเป็นขั้นตอน เล่นซ้ำๆ หรือสนใจเรื่องราวใดเรื่องราวหนึ่ง อย่างเช่น ไดโนเสาร์
อืม
สงครามโลกนะคะ หรือแบบตารางเวลารถไฟ การคำนวณตัวเลข เขาจะสนใจเรื่องนั้นมากเป็นพิเศษ
โดยโดยไม่สนใจเรื่องอื่น
อันนี้ค่ะ สนใจเรื่องอื่นบ้างแต่น้อย แล้วเขาก็จะไม่สนใจว่า เอ่อ ใครจะสนใจหรือไม่สนใจแล้วก็เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตของเขาก็จะมุ่งหาข้อมูลสนใจนะคะก็คือสรุปว่า
อืม อืม
สาม ด้าน
ค่ะ
เรื่องภาษาที่ช้านะคะ เรื่องทักษะทางสังคมที่ช้า แล้วก็มีความสนใจซ้ำๆ
แล้วอย่างที่ว่าพัฒนาการทางภาษาช้า ซึ่งได้เห็นเด็กบางคนพูดช้า ช้าแค่ไหนที่รู้สึกว่าลูกเราเนี่ยเริ่มจะผิดปกติแล้วคะ
อ่า อย่างเช่น ขวบหนึ่งนะคะ เขาจะต้องพูดเป็นคำ ก็จะเรียกพ่อ
อืม
เรียกแม่ แต่ของออทิสติกบางทีขวบหนึ่งแล้ว เขายังไม่มาเป็นคำ
แล้วสาเหตุของการเป็นออทิสติกเนี่ยเกิดจากอะไรเหรอคะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะว่า เอ่อ อะไรที่ถ้ามีสาเหตุเนี้ยเราต้องเกิดออทิสติกแน่นอนแต่ว่าจะมีหลายสาเหตุที่เขาพบว่ามันสัมพันธ์กัน
อืม ค่ะ
กับการเกิดออทิสติก อย่างเช่นอันแรกเลยคือเรื่องของกรรมพันธุ์
อืม
เขาพบว่าถ้าเกิดว่าในครอบครัวนี้มีลูกคนแรกเป็นออทิสติกแล้วมันจะไปเพิ่มความน่าจะเกิดออทิสติกในลูกคนต่อไปมากกว่าครอบครัวที่ยังไม่เคยมีลูกออทิสติกเลยนะคะ เรื่องสารเคมี เรื่องของภาวะของคุณแม่เองนะคะ ได้รับ เอ่อ ยา มีภาวะแทรกซ้อนช่วงตั้งครรภ์
อืม
หรือว่าตัวคุณแม่เองมีภาวะความเครียดทางจิตใจ อันนี้ก็สัมพันธ์เป็นความเสี่ยงหนึ่งที่จะทำให้ เอ่อ คลอดออกมาลูกจะมีปัญหาเรื่องออทิสติก ซึ่งจริงๆแล้วความเครียดนี้มันจะสัมพันธ์กับจริงๆหลายๆกลุ่ม ไม่ใช่เฉพาะออทิสติกอย่างเดียว
แล้วสักอายุเท่าไหร่อะคะ เราถึงที่พอจะดูออกว่าลูกของเราเนี่ยผิดปกติหรือไม่อะคะ
อันนี้อยู่ที่ความชัด ความมากความน้อยของอาการ อย่างแล้วก็อยู่ที่คุณแม่ด้วย
ค่ะ
นะคะ อยู่ที่ความใกล้ชิดการสังเกต
อืม
บางทีเนี่ยอาการไม่เยอะแต่แม่เขาสังเกตได้เร็ว
ค่ะ
นะคะ อย่างบางคนอาการเยอะเขาก็จะสังเกตได้เร็ว บางคนอาการน้อย เขาถึงไปทราบตอนที่แบบเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ คืออย่างแบบเขาพูดไม่ช้าเลย
อืม
แล้วคุณครูถึงสังเกตว่าเออไม่ค่อยเล่นกับเพื่อน
ค่ะ
ครูบอกให้ลองไปตรวจดู
แล้วทีนี้เอาเป็นว่าถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดเนี่ยกำลังสงสัยแล้วแหละว่าลูกเราเริ่มมีอาการ แล้วเราจะมีวิธีการคัดกรองยังไงคะว่าลูกปกติหรือว่าไม่ปกติอะคะ
ได้เคยได้ยินไหมคะ เอ่อ ไม่สบตา ไม่พาที ไม่ชี้นิ้ว เป็นอาการที่เขาทำมาแล้วว่า เออ มันค่อนข้าง กลุ่มเนี้ยมีสามอาการเนี้ยให้สงสัยมากเรื่องออทิสติก
ไม่สบตา
ใช่ไม่สบตา
ไม่สบตาใครเลยแม่ต้องไม่สบ อะไรเงี้ยเหรอคะ?
เรียกไม่ค่อยหัน หันมาแล้วก็สบตาแป๊บนึงแล้วก็หันไปเล่นอย่างอื่น หรือบางทีมองแล้วเหมือนมองทะลุผ่าน
อืม
ชูเขาขึ้นมาจับหน้าให้หัน ตาเขายังสายตาเขายังไปโฟกัสที่อื่น
ค่ะ
ไม่สบตาไม่ยิ้มตอบไม่เล่นตอบเนี่ยนะคะ
อืม
เป็นอาการที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจง
ค่ะ
กับเรื่องออทิสติก ซึ่งต้องมาก มากไม่ใช่ว่าแบบแค่ไม่สบตาแป๊บเดียวอย่างอื่นเขาก็เล่นดี อันนี้อาจจะไม่ต้องกังวล ไม่พาทีคือเขาไม่พูดไม่คุย
อืม
ไม่สื่อสาร ไม่ชี้นิ้ว ไม่อยากจะสื่อ ไม่มีภาษาท่าทางให้เห็นใช้จูงมือไปแทนที่จะชี้
อืม ค่ะ ก็คือสามอาการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ง่ายๆ คุณผู้ชมคะ เราได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าอาการของออทิสติกนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และตอนนี้นะคะทีมงานก็ได้ไปเก็บภาพครอบครัวหนึ่งนะคะที่เลี้ยงลูกที่เป็นออทิสติกได้อย่างดีมากๆเลย ไปชมกันเลยค่ะ
เป็นหัวใจมหัศจรรย์
คุณแม่ครั้งแรกเริ่มรู้ว่าน้องเอ่อเป็นแบบนี้ตอนเขาอายุเท่าไหร่
สองขวบแปดเดือน คือพอตอนเขาสองขวบแปดเดือนน่ะ เราก็จะไปอนามัยตลอด ทีนี้พยาบาลที่อนามัยอ่ะเขาบอกแม่น้องเหมือนจะผิดปกตินะ
อืม
พอน้องไม่ยอมพูดแล้วก็ไม่มองหน้า ก็จะเดินทั้งวันอะไรเงี้ยเราก็จริงเหรอแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรยังไง
อืม ครับ
พอไปอีกทีเขาบอกแม่น่าสงสัยแล้วนะ แต่เราก็มาสังเกตดูว่าเออทำไมลูกเราไม่พูด ทำไมจะทำอะไรก็มาดึงมือ แล้วก็จะกรี๊ดทั้งวัน แล้วก็อยู่มุมเดียวคนเดียวทั้งวัน
อืม
เขาก็แบบผิดปกติไป แล้วที่แม่วางใจคือไม่ได้รีบไป เพราะว่าพี่สาวเขาเนี่ยพูดสามขวบครึ่ง แม่ก็เลยนึกก็เหมือนพี่สาว
อ่า
แต่อีตอนพี่สาวเนี่ยแม่สงสัยนะ แม่พาไปตรวจนะ เพราะว่าเราเรามีลูกยากแม่ไม่แข็งแรงกว่าจะได้เขามาก็ก็ยาก
อืม
ก็เลยเอ๊ะมันจะผิดปกติไหม ก็เลยสงสัย แต่แต่แต่น้องพายเนี่ยแม่ไม่ได้ตั้งใจจะมี คือเป็นคนมีลูกยาก แล้วอยู่ดีๆ
ครับ
ไม่สบายไปหาหมอหมอบอกว่าท้อง เถียงกับหมอใหญ่ว่าเรามีลูกยากมันไม่ใช่ เอาจะกลายเป็นมีเขา แล้วเราเหมือนเราไม่ได้บำรุงไม่ได้อะไรเขาด้วย
อืม อ๋อ
แล้วพอหกเดือนอะแท้ง นั่งกินข้าวกับลูกนี่แหละ
อืม
แม่ทำไมแม่มีเลือดออกมา เราก็อ๋อพอไปหาหมอหมอบอกน้องน้องจะออกแล้ว แม่จะเอาไว้ไหม
อืม
ถ้าแม่จะเอาไว้มันต้องฉีดยาต้องให้เราให้เราเซ็นอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นหกเดือน
หกเดือน ท้องหกเดือนท้องน้องพาย
แล้วแม่
แม่บอกเอาสิเอาไว้ ก็เลยไปนอนโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่ง หมอก็ฉีดมอร์ฟีน ฉีดยาอะไรต่ออะไรไม่รู้ระงับปวดไม่ให้น้องออกอะ แล้วสรุปว่าน้องอยู่ต่อ
อืม อืม
ก็คืออยู่จนครบแปดเดือนกว่า
อืม
แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีผลกับเขา
อืม
พอพอตอนมารู้ว่าเขาเป็นแล้วเนี่ยมาอ่านว่าสาเหตุน่ะ ก็เลยว่าสาเหตุน้องพายเนี่ยรู้จุดเลยคือตอนนั้นแหละ พอไปที่อนามัยที่วัดปากบ่อเนี่ย เขาก็เลยบอกลองไปราชานุกูลดูนะแม่ ลองไปดู
อะฮะ
เราก็เลยบอกอ่ะไปก็ไป ก็มีสิบเอ็ด สิบห้าข้ออ่ะ
ครับ
ให้เราติ๊กอ่ะ
ครับ
ว่าถ้ามันใช่ตรงเนี่ยก็คือเป็น
อะฮะ
เราก็ดูตรงทุกข้อเลยไม่สบตาไม่พูด
อา
ไม่สนใจคนอื่นมันจะเยอะมากแต่กลายเป็นมันตรงทุกข้อเลยเราก็เลยเออคงจะใช่ละ
ตื่นเต้น
แต่ทีนี้พอณตอนนั้นที่เรารู้ว่าเป็นน่ะคำว่าออทิสติกคืออะไรเราก็ไม่รู้อะไรเราก็ไม่รู้มันคืออะไรล่ะแล้วเราจะยังไงต่อตอนแรกก็ยังไม่รู้สึกอะไรมากพอพ่อเท่านั้นแหละมาเปิดคอมอ่านดูมันร้ายแรงมากไม่สามารถช่วยตัวเองได้พูดไม่ได้คือมันมีแต่เรื่องที่ไม่ดีอ่ะพออ่านกันเสร็จปุ๊บร้องไห้ทุกวันเลยนะแล้วฉันจะทำยังไงแล้วถ้าเราไม่อยู่แล้วลูกจะอยู่ยังไงอะไรเงี้ยแบบแบบทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
อา
ครั้งแรกเลยก็คือไม่ยอมรับอะครับ ไม่ ไม่ ไม่ยอมรับว่าลูกตัวเองเป็นออทิสติก
อา
เพราะคิดว่าลูกเราปกติแล้วซนอะไรทำนองนี้ครับ พอรู้ปั๊บก็
ยอมรับ
ก็เริ่มเครียดเหมือนกันครับ เออ คือพอเราเริ่มอ่านเริ่มอะไรจากที่เรา search ในอินเทอร์เน็ตดูว่า เออ เป็นอย่างงี้ อย่างงี้ งี้ ลูกเราก็เหมือนว่าเป็นโรคทางสมองประเภทหนึ่งอะไรเงี้ย เราก็ เออ ก็อึ้งไปครับ
อืม
เครียด <chuckles> พอเรารู้ปุ๊บ เออ ลูกเราเป็นอย่างงี้ คือเราเคยมีความหวัง
อืม
เออ ว่าลูกเราต้องอย่างงี้ อย่างงี้ คือครอบครัวแบบไม่มีความสุขอะ
อา
คือเราแบบทำตัวเละเทะไปเลย ออกบ้านไปกินเหล้ากับเพื่อนบ้างอะไรบ้าง กลับมาก็ดึกดื่น กลับมาก็มาทะเลาะกันอะไรเงี้ย
พ่อเขาเหมือนว่าเขาไม่มีทางออกเขาก็ไปทางนั้นแต่เราสิ
อืม
เรากลับมาไหนจะเจอลูกที่เดินกรี๊ดทั้งวันอย่างเงี้ยมันทั้งเสียใจมันทั้งท้อแท้มันทั้งแบบทำไมอ่ะเราก็ทำดีมาตลอดทำไมมันต้องเกิดกับครอบครัวเราทำไมมันต้องมาเกิดกับน้องพายอะไรเงี้ยท้อโทษตัวเองโทษอะไรไปหมดเงี้ย
อืม
มันทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะอะไรแต่พอเอ๊ะแล้วฉันจะคิดอย่างนี้ทำไมแล้วมันได้อะไรขึ้นมาสู้ว่าเราก็สู้ต่อไปทำวันเวลาทุกขณะที่เราอยู่กับลูกให้มีความสุขที่สุด
อือฮึ
กลายเป็นพอเราคิดบวกนะแค่เปลี่ยนความคิดปุ๊บอะชีวิตแบบหน้ามือไปหลังมือ
และอะไรที่ทำให้พ่อแบบพลิกกลับมา
ก็คือสงสารแม่เขาดูลูกอยู่คนเดียวอะครับ
อืม
แล้วก็เออเริ่มเออแฟนเราก็คงเหนื่อยเหมือนกันเนาะเพราะลูกก็เป็นอย่างนี้ด้วยอะไรด้วย
อืม
ปล่อยให้เขาดูแลอยู่คนเดียว
อือฮึ
ก็เลยคิดได้ก็เออมาช่วยบ้างดูนู่นบ้างนี่บ้างก็เริ่มเริ่มทำใจได้ก็เริ่มมาช่วยลูกช่วยแม่
อา
พาไปนู่นไปนี่ออกไปตรงไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างงี้ครับคือผมยอมรับครับว่าเออลูกเราเป็นอย่างเงี้ยมันก็คงได้แค่นี้แหละอยู่ที่เราแล้วคราวนี้ว่าเราจะทำยังไงให้เขาอยู่ได้แค่นั้นเองครับ
เน้นที่ว่า
เนี่ยอันนี้คือฝึกกล้ามเนื้อเพราะเมื่อก่อนเขาเขาจะหยิบจับอะไรไม่ได้เลยหล่นหมดข้อต่อเขาหลวมไงน้องพายอ่ะ
ทอ กอไก่
นี่กลายเป็นว่าพอเขาทำเป็นแล้ว
กอไก่
กลายเป็นฝึกให้เขารู้จักพยัญชนะเขากลายเป็นเรียนรู้พยัญชนะเองในตัวไปเลยอะค่ะเขาจะรู้
กอไก่กึก พยัญชนะไทยมีสิบสี่ตัว
มีกี่ตัวนะครับ
มีสิบตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกกอไก่
น้องพายหาไป
ขอไข
แล้วก็เหมือนฝึกฝึก่สมาธิเขาด้วยเพราะว่าเขาจะต้องหา
ขอ
หาให้เจออย่างเมื่อก่อนเนี้ยพอเขาไม่เจอเขาจะกรี๊ดจะร้องเขาจะจะ
ขอขอไข่
ห้ามบอกห้ามบอกห้ามบอก
รับไม่ได้ แต่นี้พอพอเขาเริ่มเริ่มนิ่งขึ้นเขาก็จะแบบเอออดทนหาหาให้เจออย่างเงี้ยค่ะทุกเช้าต้องมีการนวดต้องนวดต้องให้เขาไถนา
ขอขอไข่
หนึ่งอ่าน้องพายไถนาเดินไปเดินข้ามข้ามไป
อ่า
อ่าเยี่ยมมากอันนี้คือจะได้ข้อต่อมือเขาข้อต่อมือเขาจะแข็งแรงขึ้นเขาก็จะเริ่มเขียนได้พอยังเมื่อยไหม
เออ
เมื่อแล้ว
เมื่อยแล้วเหรอเมื่อยแล้วเหรอพอยัง
ไม่แล้ว
เมื่อแล้ว
ครับ พอแล้วครับ
มาแล้ว
เมื่อก่อนน้องไม่นิ่งเลยน้องจะเดินตลอดเวลาเดินจนขาเปื่อยจนเป็นแผลเลือดออกเลยอะค่ะ แล้วก็เลยนักจิตคนหนึ่งเขาอาจารย์ประเสริฐนะคะที่ราชานุกูลเขาแนะนำว่าแม่แม่ต้องเริ่มนั่งโต๊ะกับน้อง แต่ว่าวันหนึ่ง สิบนาทีเพิ่มเป็นสิบห้าเพิ่มเป็นยี่สิบค่อยๆเพิ่มแต่ห้ามลดลงเพราะเด็กพวกนี้เขาจะเรียนรู้โดยอัตโนมัติว่า ถ้าคุณลดลงเขาก็ยิ่งลดลงแต่ก่อนแม่ก็สิบนาทีสิบห้าตอนนี้เริ่มเป็นสองชั่วโมงอยู่กับเขาได้
อืม อืม
ก็จะได้ประโยชน์ตรงที่เขานิ่งขึ้น แล้วเขาก็ได้เรียนรู้ของเขา เอานี้ดีกว่ามาให้พี่ดูเดี๋ยวเรียนคณิตศาสตร์กันดีกว่า
เลือกอะไรเออเรียกว่าเออเล่นกลางถนน
เอานี้เอานี้น้องพายอ่าน
ใช่ ไหม
อ่านแล้วจับใจความให้แม่สิ
เรียกว่าอะไรเอ่ย
เดี๋ยวขอขอขอดูหน่อยขอดู
ตะโกนเลย
ตะโกนในห้อง
ตะโกนเลย
ในห้องเรียนทำได้ไหม
ไม่ได้ในห้องเรียน
ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อ่าไม่ได้
เฮ้ยตะโกนเลยอ่ะ
โอ้ยเราขูเราขูไม่ได้ครับ
ไม่ตะโกน
ไม่ตะโกน
อ่าเขามีท่าด้วย
ไม่ถูก
เริ่มทำบทบาทสมมุติ
ไม่เป็น
อ่าอ่าคำไหนมีสระเอออีก
เขาทำงานที่อำเภอ
อืมอันนี้ล่ะ
ฉันเธอเจอที่อาอาสัว
อ่าอันนี้ล่ะ
บีและช่องนะ บีมีอยู่ต้นไม้ห้าตัว และมาเพิ่ม
พอยอมรับแล้วเข้าใจเขาเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นเพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่เข้าใจเนี่ยเราจะทำไมไม่ได้
เย้
อืม
แค่นี้ไม่รู้เรื่องเหรอก็โกรธกันอีกแต่พอเข้าใจอ๋อก็เขาเป็นอย่างนี้ไง
อืม
เป็นหน้าที่เราที่เราอ่ะจะทำยังไงดีที่เขาบกพร่องตรงเนี้ยเราจะเสริมยังไงก็คือเข้าใจ
อ่าต่อไปก็
อ่า ก็คือ อดทน อดทนให้ได้เลยอ่ะ เพราะว่าถ้าเราอดทนไม่ได้เนี่ย ต่างคนต่างไป
อืม
ไม่ได้ ฉันไม่ไหวแล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็คือไม่ ไม่อดทนมันก็ไม่ได้ แล้วก็คือสำคัญที่สุดให้โอกาสเขา
อืม
แม่จะพาไปทุกที่ ก็จะบอกทุกคน เพราะทุกคนบางทีอาย เก็บไว้บ้าน
อืม
ไม่กล้าบอกแม้กระทั่งลูกตัวเองเป็น ไม่กล้าแม้จะพาลูกเดินไปข้างล่างกลัวคนเห็นว่า อายเขาไง
อืม
อายแล้ว อายแล้วได้อะไร อายแล้วก็คือลูกเราก็แย่ลงทุกวันทุกวัน แต่พอเราไม่อายเนี่ย ลูกเราดีขึ้น
ดาวดวงน้อย ลอยอยู่ในท้องฟ้า ดาวตกลงมา อยู่ในท้องไทย ดาวดวงน้อย ใจเป็นประกายสดใส อยู่ในดวงใจ ตั้งแต่นั้น
จากเรื่องราวที่เห็นเมื่อสักครู่นะคะ แล้วมองว่าถ้าเผื่อครอบครัวเนี่ยทำใจเร็ว แล้วก็คือมองโลกในด้านบวก ก็จะช่วยให้แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ครอบครัวนี่ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
นะคะ ที่จะทำให้เรียกว่าชี้บวกชี้ลบกับเด็กออทิสติกคนหนึ่งเลย
อืม
ว่าเขาจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเร็ว
ค่ะ
หรือเขาจะพัฒนาการแบบกระท่อนกระแท่น
อืม
ครอบครัวนี้มีผลมาก เพราะว่าอยู่เจอคุณหมอแค่บางที สิบถึงสิบห้า นาที ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งมากที่สุด เจอคุณพยาบาล เจออาจารย์ ไม่เหมือนกับอยู่กับพ่อกับแม่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นครอบครัวยอมรับนะคะ ยอมรับเสร็จทั้งครอบครัวมีส่วนร่วมในการดูแล
ค่ะ
ไปในทิศทางเดียวกัน บางทีการดูแลเด็กออทิสติกเนาะใช้พลังมาก
ค่ะ
คุณแม่คนเดียวบางทีทำไม่ไหว
อืม
นะคะ ต้องผลัดพอแม่เหนื่อย อ่า ส่งไม้ให้คุณพ่อ คุณพ่อเหนื่อยไปทำงาน อันนี้ส่งอาจจะส่งให้คุณยายคุณย่า
ค่ะ
ส่งให้พี่ ส่งให้ใครก็ตาม แต่ทุกคนมีหลักในการส่งเสริมพัฒนาการ ปรับพฤติกรรมไปในทิศทางเดียวกัน
ค่ะ
ก็จะเหมือนกับเขาได้รับการดูแลกระตุ้นส่งเสริมพัฒนาการอย่างถูกต้องตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ใช้เวลาในการปรับมุมมองทัศนคติปรับใจหาข้อมูลเสร็จแล้วทั้งครอบครัวร่วมมือกันทำได้ผลดีแน่นอน
ค่ะ ค่ะเราไปติดตามเรื่องราวของน้องพลายแล้วก็ครอบครัวของเขาต่อนะคะว่าเขาจะมีวิธีการดูแลอย่างไรกันค่ะ
เป็นหัวใจมหัศจรรย์
ทำไงเจอหน้าต้าทำไง มองหน้าด้วยสิ ครับ ดูป่ะหนังสือวันนี้ดูป่ะ ไม่ อ่ะไม่ ซื้ออะไรที่เซเว่นอ่ะ นี่ตรงนี้ลูก ลุงสงลุงสง
มากเลย
น้องพายจะเอาอะไรมาดูซิดูเมนูมีอะไรมั่งอ่านซิ
สองกาแฟ นมเย็น
น้องพายจะเอานมเย็นแล้วเขามีอะไรขายมั่งอ่ะ
ร้อนเนสเย็นเนสกาแฟเย็น
อ่าอะไรอีกมีอะไรมั่ง
กาแฟเย็น ผู้ผิด
เขาพิมพ์ผิดเหรอไหนอ่ะ
เนสเย็น
เนสทีเย็นก็ถูกแล้วไง
ถูกแล้วลูก
ผิดเหรอ
กาแฟเย็นชาเย็น
อืม ชาเย็น
อารมณ์เย็น
เอานมเย็นลุงสงลุงสงครับเอาอะไร
ลุงโซครับ
ครับ
ครับ
เอาอะไรดีครับบอก
นมเย็นครับ
ครับ ทำให้นะแป๊บนึงนะครับ
อยากสูบบุหรี่
สูบได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
สวัสดี
อ่าอ่าลูก ถือไว้ถือไว้
ถือไว้ถือดีๆถือถือกระดาษด้วย กระดาษด้วย
แล้วน้ารู้ใช่ไหมครับว่าเขาเป็นออทิสติก
อ่าทีแรกผมนึกว่าเด็กช้าๆเด็กอะไรเฉยๆไม่ไม่ไม่รู้อะไรอะไร
เหรอ
คล้ายๆนึกว่าเด็กเรียบร้อยอ่ะแต่เขารู้แต่ความจำเขาจำได้เขาจำแม่น
จำแม่น
อ่าแต่เรื่องความจำเขาจำแม่น
เรียกว่าอะไร ไปได้
แล้วทีนี้อย่างสมมติชีวิตประจำวันเขา กินข้าวอาบน้ำแต่งตัว
เล่นกันแล้วค่ะ
คุณแม่มีวิธีฝึกเขายังไงให้ช่วงแรกๆที่เขายังไม่ยอมรับการทำ
อืมก็จะมีรูปมีหนังสืออ๋ออันนี้พอดีมันหลุดไปแล้วเนาะมันจะมีตารางกิจวัตรประจำวันมีรูปตื่นนอนตื่นนอนแล้วทำอะไรคือจะมี
อ่าฮะ ครับ
เขาแบบ เขาจะเป็น pattern เออเป็นภาพ
เขาจะจำเป็นภาพอ๋อ
pattern เขา แรกๆคือมันก็จะมีปัญหานิดนึงคือพอเราเปลี่ยนเวลาผิดเวลาไม่ได้แต่พอเขาได้ตรงนี้ก็ช่างก่อนเอาทีละเรื่อง
อ่าฮะ
คือฝึกเด็กพวกนี้เอาทีละเรื่องถ้าจะฝึกกิจวัตรประจำวันก็กิจวัตรประจำวันก่อนพอเขาได้ทุกอย่างแล้วค่อยมาปรับกับเขาเรื่องยืดหยุ่น
อ่า
ก็คือจะใช้เป็นสื่อภาพอันนี้หนูทำอะไรหนูอาบน้ำแปรงฟันพอเขาเห็นปุ๊บอ๋อเออเขาคือเหมือนเขาใช้ภาพกับเขามันจะได้ผลเยอะกว่า
อ่าเขาจะจำเป็นภาพๆเป็นเรื่องๆเป็น story
จะง่ายจะง่ายถ้าพูดเฉยๆเขาอ่าพูดเฉยๆเขาจะแบบไม่ค่อยเห็นเห็นภาพ
แต่ทุกวันนี้เขาปล่อยเขาอาบน้ำเอง
อาบน้ำเองทำอะไรเอง
แต่งตัว
ไล่แม่แล้วแต่ก่อนคือต้องเรียกแม่เดี๋ยวนี้พอจะอึจะอะไรเขาก็ไปเองแล้วพอเราจะไปปะ แม่ข้างนอกแม่ข้างนอกแบบดุเราแล้วไงว่าเขาจะทำของเขาเองแปรงฟันทำอะไรเองหมด
อย่างล้างจานนี่ใช้เวลานานไหมกว่าเขาจะจับหยิบล้าง
ล้างจานนี่ประมาณสี่ครั้ง
สี่ครั้งเอง
สี่ครั้งยอมอืมคือเดี๋ยวนี้เขาเริ่มน้อยขึ้นแต่ก่อนเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะฝึกเขามันมันยากมากอะแต่พอเขาเริ่มยอมรับสิ่งแรกได้สิ่งต่อๆไปไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ
อือฮึ
เขาก็จะน้อยลงเนี่ยอย่างตื้อเมื่อกี้อ่ะก็จะไม่มีโวยวายถ้าเป็นแต่ก่อนนะมีกรี๊ดมีชักมีโมโหนะ เหมือนเห็นได้ชัดว่าเขาดีขึ้นทั้งอารมณ์ทั้งพฤติกรรมการยอมรับและความคิดของเขา มันดีขึ้นได้จนแบบว่าถ้าเราไม่บอกใครเขาก็ไม่รู้ว่าลูกเราเป็นเดี๋ยวนี้พอเราไปอ่ะยอมรับเขาไม่ได้อยากเกิดมาเป็นอย่างนี้นะ
เออ อืม
และเราก็ไม่ได้ผิดที่ทำเขาให้เป็นอย่างนี้คือเขามาเป็นอย่างนี้ของเขาก็คือยอมรับให้ได้พอยอมรับปุ๊บแล้วเราก็จะดูว่าอ๋อเขาบกพร่องตรงนี้เราก็เสริมตรงนี้เขาเด่นตรงนี้เราก็ให้เสริมไปให้เขามีความสุขตรงนี้คือแบบเหมือนอยู่กันอย่างมีความสุขอะแค่เราเปลี่ยนความคิดแล้วก็เข้าใจยอมรับ
อืม อืม
สม่ำเสมออดทนแค่นี้นะเราก็อยู่กับลูกได้อย่างมีความสุข
จะเดิน
ไปโดดเองไปเล็กเอง
เรา จะเดินจะเดินเรา
ยี่สิบ
เล่นเขานะ
เดี๋ยวให้คุณหมอได้สรุปแล้วก็ฝากอะไรไว้ให้กับคุณแม่หรือว่าครอบครัวที่ต้องดูแลเด็กออทิสติกหรือว่าคนในสังคมที่เวลาเจอเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเราจะช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างไรคะ
ค่ะ อย่างแรก เอ่อ สิ่งที่สำคัญที่เป็นองค์ประกอบของการช่วยเหลือที่จะประกอบกันเป็นการช่วยเหลือของออทิสติกเนี่ยค่ะ อันแรกเลยคือคุณพ่อแม่หรือครอบครัวจะต้อง รู้จักแล้วก็เข้าใจ โรคของออทิสติกนะคะ พอรู้จักเข้าใจเสร็จมีความรู้และทักษะในการที่จะส่งเสริมพัฒนาการนะคะ เพราะว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องพัฒนาการใช่ไหมคะ เรื่อง เอ่อ สื่อสาร เขาจะพูดช้า ใช้คำพูดได้น้อย อันนี้คุณพ่อแม่สามารถส่งเสริมพัฒนาการได้ด้วยตัวเองที่บ้าน
แล้วแล้วคนในสังคมล่ะคะจะช่วยจะช่วยเหลือได้ยังไงคะ
คนในสังคมอันนี้สำคัญมาก ที่จะเป็นกำลังใจเสริมให้กับคุณพ่อแม่ได้ทำการปรับพฤติกรรมต่อไป
อืม
นะคะ บางทีคนในสังคมเนี่ยจะเป็นปัญหากับคุณพ่อแม่มาก สายตาที่มอง
อืม
หรือการแบบพูดกันว่าเด็กคนนี้มันต้องเป็นอะไรแน่ๆ ทำให้บางทีคุณพ่อแม่เขาไม่มั่นใจที่จะทำ
อืม
แค่หันมองยิ้มให้กำลังใจหรือทำ เฉยๆ ทำหน้าเข้าใจพยักหน้าว่าเขากำลัง สอนกันปรับพฤติกรรมกัน หรือว่าถ้ามีเด็กออทิสติกมาคุย
อืม
มาถาม มาบอก ก็ไม่ต้องทำหน้าตกใจ หรือแบบทำไมเด็กคนนี้พูดไม่รู้เรื่อง ช่วยเขาสื่อสิ่งที่เขาจะต้องการ
อืม
ถามเขาเช่นเดียวกันช้าๆ ชัดๆแล้วก็พยายามให้เขาบอกสิ่งที่เขาต้องการ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการช่วยเหลือมุมมองแล้ว คุณแม่คุณพ่อครอบครัวเขาก็คงไม่ชอบที่เราจะไปมองให้เขาเป็นเด็กพิเศษ
อืม
เขาแค่มีความ พิเศษส่วนตัว มีความต้องการพิเศษ แต่เขาก็สามารถอยู่ร่วมกันกับเราได้
เรื่องราวของน้องพลายและครอบครัวนะคะก็สะท้อนให้เราเห็นเป็นอย่างดีนะคะว่าทัศนคติความคิดเชิงบวกความรักความเข้าใจรวมทั้งการศึกษาหาความรู้ของคนในครอบครัวนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้พัฒนาการของน้องพลายไปในทางที่ดีนะคะตอนนี้น้องพลายก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ช่วยเหลืองานของครอบครัวได้แต่เรื่องราวของน้องพลายยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะเพราะในตอนหน้าน้องพลายจะเข้าโรงเรียนแล้วนะคะชีวิตของน้องพลายในโรงเรียนจะเป็นอย่างไรจะพบกับเพื่อนๆและคุณครูและทุกคนจะเข้ากับน้องพลายได้หรือไม่นะคะติดตามได้ใน Miracle Mind หัวใจมหัศจรรย์ในตอนต่อไปวันนี้ดิฉันและคุณหมอชฎาพิมพ์ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ตั้งแต่นั้นมา อยู่ใน ดวงใจ เป็นหัวใจมหัศจรรย์